ยิ่งตกยิ่งต้องล้าง หน้าฝนอย่าชะล่าใจปล่อยให้รถสกปรก ข้อที่ 1 น้ำฝนส่งผลต่อสีรถมาก เพราะว่าฝนที่ตกลงมาได้มีการปนเปื้อนจากสิ่งต่างๆ จากปัญหาปัจจุบันในเรื่องของมลภาวะอากาศที่เสียจากการเผาไหม้เฮ็ดให้น้ำฝนมีฤทธิ์เป็นกรดหรือว่าด่างสูงในบางครั้ง หากปล่อยให้คราบน้ำฝนค้างอยู่บนตัวรถเป็นเวลาโดน น้ำฝนอาจกัดกร่อนส่วนของวัสดุโลหะ จนเฮ็ดให้เกิดสนิมขึ้นมาได้ในที่สุด รวมไปถึงอาจสร้างความหม่นหมองให้กับสีของรถให้เฮ็ดให้บ่เงาสีบ่สดใสอย่างที่เคยเป็นอีกด้วย ข้อที่ 2 คราบน้ำบนรถโตสร้างรอยด่างหลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วหยดน้ำต่างๆที่เกาะอยู่บนโตรถสิกลายเป็นจุดสะสมของสิ่งสกปรกชั้นดี รวมไปถึงน้ำฝนที่เปื้อนจากดินโคลนถิ่มเป็นคราบเอาไว้ตามบริเวณโตรถหรือว่าตามซอกมุมต่างๆ การที่บ่ล้างรถหลังจากที่ฝนหยุดตกคราบพวกนี้แห้งกังจนกลายเป็นคราบฝุ่นคราบโคลนเกาะแห้งติดโตรถ ซึ่งถ้าหากเฮาปล่อยถิ่มไว้โดนๆอาจทำลายสีผิวของรถหรือว่าอาจเฮ็ดให้เกิดสนิมตามซอกรถ แบบว่าตามซอกมุมของรถได้นั่นเอง ข้อที่ 3 ปล่อยโคลนถิ่มไว้โดนๆอาจเฮ็ดให้ล้างยากกว่าเก่าอีกหนึ่งปัญหาที่มักสิพบกันอยู่บ่อยๆในช่วงหน้าฝนก็คือเศษโคลนที่กระเด็นขึ้นมาติดตามกระบังล้อแล้วก็ช่วงล่างของรถ ซึ่งถ้าหากล้างออกในช่วงแรกก็สิล้างออกง่ายมาก แต่ว่าถ้าเฮาปล่อยสะสมไว้เป็นเวลาโดนอาจเฮ็ดให้การล้างรถเริ่มยากมากขึ้น อีกทั้งยังส่งผลถึงสีของรถและตัวถังที่สิหลุดลอก เกิดเป็นรอยด่างและก็ส่งผลให้ช่วงล่างของรถผุกร่อนเร็วขึ้น ข้อที่ 4 ปัญหาที่มาพร้อมกับเศษใบไม้และก็น้ำฝน เอิ้นได้ว่าเป็นปัญหาที่คนส่วนใหญ่มักสิบ่ค่อยสนใจและก็มองข้ามกันเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือใบไม้ที่ปลิวมาติดกับตัวรถเวลาที่ฝนตกโดยเฉพาะ เวลาที่เห็นใบไม้ปลิวมาติดก็สิปล่อยถิ่มไว้ยังจังสั้นแล้วก็ขับรถต่อไปเรื่อยๆซึ่งอาจสิบอกได้ว่าขับรถกลางฝนน้ำฝนอาจสิซอยชำระล้างออกได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตอนที่ฝนหยุดตกแล้วยังคงปล่อยให้ยังปล่อยให้ใบไม้ติดอยู่แบบนั้น ใบไม้ที่แห้งติดตัวรถอาจสิกลายเป็นคราบฝังแน่นที่ล้างออกได้ยากมากๆ อันนี้ก็คือปัญหาสำหรับคนที่แบบว่ามีรถแล้วบัดนี้ขับรถกลางฝน แบบถ้าเกิดว่าเฮาบ่ฟ้าวล้างรถตอนที่เวลาฝนตกใส่มันก็สิเป็น